ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใคร อยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปันฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ แถวตรงฮึ ทำระเบียบพัก พักแถว สวัสดีครับวันนี้พี่โจมาในแบบ เรียกว่าเข้มแข็ง เปรียบประดุจดังทหารครับ ทหาร นอกจากจะมีหน้าที่ไปรบแล้วยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอีกด้วยนะเหมือนกับในจดหมายฉบับนี้ครับ น้องบอยน้องบอยส่งจดหมายมาหาพี่โจนะครับบอกว่าอยากให้พี่โจสอนวาดรูปทหารหน่อยอยากจะวาดไปให้คุณพ่อนะครับเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อเวลาที่คุณพ่อทำงานนะครับได้เลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่โจจะมาชวนน้องบอยแล้วก็น้องๆทุกคนวาดรูปทหารกันครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ช่วงวาดเด็ดเด็ดแบบเด็กๆ
พร้อมแล้วนะครับที่จะมาสอนน้องๆวาดรูปนายทหารกัน ทหารของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีชุดลายพรางที่แตกต่างกันออกไปนะครับทหารไทยเนี่ยจะเป็นชุดสีเขียวครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับก็เป็นลายๆอันนั้นเป็นทหารของทางสหรัฐอเมริกานะครับเวลาที่เขาไปออกไปสู้รบในพื้นที่ที่เป็นทะเลทรายเนี่ยเขาก็จะต้องพรางตัวแล้วก็ชุดลายพรางเนี่ยเหมือนกับเป็นชุดที่ใส่เพื่อที่จะใช้อำพรางตัวในสนามรบอืมเอาละเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพี่โจจะมาสอนน้องๆวาดรูปนายทหารที่ใส่ชุดลายพรางกันเริ่มจากวาดหน้าของเขาก่อนนะครับ แล้วก็วาดเส้นโค้งครับ เส้นโค้งบนหัวแบบนี้ก็คือเส้นโค้งของหมวกครับ หลังจากนั้นก็เติมส่วนของผมเข้าไป เติมหูให้เขาหน่อย หลังจากนั้นก็เติม ตาครับ แล้วก็เติมปากนิดนึง หลังจากนั้นมาเติมคอเสื้อเขาครับ เติมเส้นโค้งลงมา ชุดพรางเขานะครับแล้วก็แขนเสื้อครับ แล้วก็เติม ตัวของเขา เติมเข็มขัดหน่อยครับวาดหัวเข็มขัด เอามือไขว้หลังไว้ เดี๋ยวพี่โจวาดเส้นตรงนี้ลงมาก่อนแล้วก็เติมกระดุมนิดนึง หลังจากนั้นก็วาดกลมๆครับวาดขั้วนิดนึง ลูกระเบิด จากนั้นก็วาดชายเสื้อครับ แล้วก็วาดขา แล้วก็รองเท้า ถึงขั้นตอนของการเติมลวดลายลวดลายนี่ก็อิสระเลยนะครับว่าน้องๆจะเติมเป็นลวดลายแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่านี่คือลายพรางต้องให้ดูธรรมชาติที่สุด อ่ะเสร็จเรียบร้อยคราวนี้มาถึงขั้นตอนของการลงสีกันพี่โจจะใช้สีไม้นะครับสีพื้นของเสื้อเขานะครับพี่โจจะใช้เป็นสีเขียวอ่อนก่อน เติมสีผิวเขาก่อนดีกว่าครับทหารหนุ่มของพี่โจ เนื้ออ่อนๆก็ระบายสีผมของเขา มาถึงขั้นตอนการลงสีเขียวที่เข้มขึ้นมานะครับ จริงแล้วอาจจะเพิ่มสีน้ำตาลอ่อนๆเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เอาละ ใช้สีดำหน่อยนึงระบายรองเท้าครับ เสร็จเรียบร้อยนายทหารหนุ่มของพี่โจครับแป๊บเป็นยังไงบ้างนี่จริงแล้วน้องๆสามารถวาดรูปของนายทหารในลักษณะอื่นๆก็ได้นะครับอยู่ในสมรภูมิรบปุ๊บ แบบนี้ นี่
ช่วงสอนศิลป์กับชิ้นงานมันๆ
ชิ้นงานที่จะประดิษฐ์กันพี่โจจะมาสอนน้องๆทำ พลร่มครับอืมพลร่มคืออะไรพลร่มก็คือนายทหารที่ทำการฝึกวิธีการกระโดดร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะประดิษฐ์พลร่มได้ยังไงนะครับ นี่เลยครับพี่โจมีกล่องกระดาษนะครับแบบนี้นะฮะน้องๆอาจจะใช้เป็น กล่องยาสีฟันขนาดเล็กก็ได้นะครับนำมานี่ทาสีขาวให้พร้อมนะครับปุ๊บแล้วก็มาวาดลวดลายลงไปครับ ลวดลายที่จะวาดก็เป็นลวดลายของนายทหารที่เมื่อกี้พี่โจสอนน้องๆวาดไปนะครับ เติมในส่วนของเข็มขัดเข้าไป ครับ พอเติมลวดลายเสร็จปุ๊บเราก็มาระบายสีกันครับสีที่ใช้ก็เช่นเคยครับสีอะคริลิกครับ ทาตามชุดเขาเลยนะครับสีเขียวนี่ ทาตกแต่งลวดลายให้รอบเลยนะครับเอาให้ทั่วเลยนะครับก็แล้วก็หลังจากนั้นรอให้สีแห้งครับพอแห้งปุ๊บนะครับเราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เติมผมข้างหลังเข้าไปให้เยอะๆหน่อยปุ๊บเราก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของลวดลายของเขานะครับเอาให้แบบเห็นชัดๆกว่านี้หน่อย เติมลายพรางเข้าไปครับ เติมสีเหลืองผสมสีเขียวเข้าไปด้วยนิดนึงก็ได้นะครับ เอาละ หลังจากนั้นก็ทำการตัดเส้นครับก็ใช้ปากกาเมจิก นะครับตรงนี้อาจจะเติมเชือกของหมวกที่คาดลงมานะครับเติมหูเข้าไปหน่อย ปกเสื้อ นะครับ มา ยิงฟัน ประมาณนี้นะครับตัดเส้นโดยรอบนะครับแล้วก็ทำการเปิดฝาของเขาออกมาครับ แล้วก็นำดินน้ำมันครับใส่ดินน้ำมันลงไปนะครับดินน้ำมันที่ใส่ลงไปตรงนี้เนี่ยน้องๆก็ต้องลองวัดกะขนาดดูนะครับว่า มีน้ำหนักแค่ไหนถ้าเกิดสมมุติว่ามันหนักเกินไปเนี่ยพลร่มของเราก็จะตกลงมาถึงพื้นเร็วครับขั้นตอนต่อไปนะครับเจาะกระดาษให้เป็นรูตรงกลางนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับปิดฝา เดี๋ยวเราก็จะรอให้สีตรงที่เราทำลายพรางเนี่ยแห้งลงนะครับพี่โจมีอันที่แห้งแล้วเรียบร้อยนี่พร้อมแล้วนะครับในส่วนของแขนเห็นไหมครับพี่โตตัดกระดาษชานอ้อยครับตัดกระดาษชานอ้อยแปะลงไปแล้วก็ระบายสีแล้วก็วาดเป็นรูปแขนเพื่อที่จะให้มีความหนาขึ้นมาด้านข้างนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะรูด้านนี้นะครับเจาะรูด้านนี้เสร็จปุ๊บตัดกระดาษชานอ้อยขึ้นมาเป็นรูปแขนอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปฟึบ หลังจากนั้นครับนำเชือกนะครับทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันนำมา ผูกให้เป็นปมครับ เป็นปมทั้งหมดสี่เส้นนะครับตัดปลายให้เท่ากัน ชึบพอได้ปลายที่เท่ากันเสร็จปุ๊บเปิดหมวกของนายทหารออกนะครับนำเชือกทั้งสี่เส้นนะครับ ร้อยผ่านรูเข้าไปฟ้าบนี่แล้วก็ให้ปมตรงนี้ล็อกไว้นะครับ ปิดฝา หลังจากนั้นก็นำปลายทั้งสี่ด้านนะครับ ไปผูกกับ นี่ครับถุงพลาสติกนะครับแล้วก็นำมาผูกกับปลายเชือกแต่ละด้านนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นยังไงครับวิธีการเล่นนะครับดึงตรงกลางขึ้นมาครับแล้วก็พับครึ่งจับมุมมาหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่งคราวนี้ก็พลทหารของเราม้วนเข้าไปนี่นะครับแล้วก็เก็บแบบนี้นะครับแล้วก็โยนครับ พี่โจมีทหารประเทศอื่นบ้างอันนี้อาจจะเป็นใช้แกนกระดาษทิชชู่ก็ทำได้นะครับนี่แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นทหารจากสหราชอาณาจักรนะครับชุดแดงแบบนี้นะครับจากเกาะอังกฤษนี่เลยทหารเฝ้าพระราชวังนะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ทหารเรือตัวเล็กนี่นะครับบอกน้องๆก่อนดีกว่านะครับถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆอยากจะทำพลร่มเป็นรูปแบบนี้แล้วก็นำหน้าของน้องๆเองนะครับหรือว่าหน้าของคนที่เรารู้จักก็ได้แปะลงไปแค่นี้เราก็จะได้พลร่มที่หน้าตาเหมือนกับคนที่เรารู้จักหรือว่าเป็นหน้าตาของน้องๆเองนะครับ แล้วก็ส่งมาให้พี่โจดูได้ที่ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่นะครับหรือว่าถ่ายรูปส่งมาทางอินเทอร์เน็ตง่ายดีครับทางอีเมลสอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะง่ายกว่านั้นอีกก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้พี่โจขอตัวไป เล่นพลร่มของพี่โจก่อนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทางไทย พี บี เอส แห่งนี้กับผม พี่โจพานุพลเอกเพชรกับรายการสอนศิลป์วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
ปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยหรู ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน